เนี่ยใครจะให้ตั้งเนื้อตั้งตัวให้ตั้งนะอย่าหลงกลอุบายของกิเลสที่มันหลอกโลกให้ล่มจมมานานแสนนานแล้วนะ แล้วหลงไปอะไรก็จะเป็นไปอย่างนั้น อนมตคฺโคเงื่อนต้นเงื่อนปลายแห่งความเกิดตายที่แบกไปด้วยกองทุกข์นี้จะไม่มี นะ เงื่อนต้นเงื่อนปลายจะไม่มีถ้าเชื่อกิเลสแล้วเป็นอย่างนั้นถ้าเชื่อธรรมแล้วมี <coughs> มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายตัดเข้ามามันยาวขนาดไหนตัดเข้ามาสั้นเข้ามาด้วยอำนาจแห่งความดีความดีความดีนี่ตัดภพตัดชาติคือตัดกองทุกข์นั่นแหละจะเป็นอะไรเกิด แก่เจ็บตายมันไปด้วยกันกับกองทุกข์น่ะ ให้ตัดย่นเข้ามาย่นเข้ามา แล้วพอสุดท้ายก็ ผึงเลย ย่นเข้ามาสุดท้ายก็บอก ถึงกระแส มาโสดา นี่แน่แล้ว <coughs> วันนี้ได้แน่แล้ว อย่างนานที่สุดไม่เลยเจ็ดชาตินะบอกชัดขนาดธรรมพระพุทธเจ้าสอนผิดพลาดที่ไหนเม็ดนี้ไม่สายไม่มีนะ เพราะฉะนั้นท่านถึงได้ปำราบพระอานนท์เลยสิ เวลาพระอานนท์ไปทูลอาราธนาให้อยู่เป็นเวลานานอานนท์มาหวังอะไรกับเราอีกนั่น อะไรๆเราก็เทศสอนไว้สมบูรณ์แบบแล้วเพื่อมรรคผลนิพพานทั้งนั้นนะ แล้วจะมาหวังอะไรกับเราอีกท่าน จากนั้นก็ จะเห็นว่าพระอานนท์เสียใจมากก็เลยปลอบโยน <coughs> ธรรมวินัยนั่นแหละ จะเป็นศาสดา ของเธอทั้งหลายแทนเราตถาคต เมื่อเราตายไปแล้วท่านบอกคือธรรมวินัยที่สอนไว้ชอบแล้วนะที่ว่าไม่พระโดนมายุ่งเพราะสอนไว้เต็มบทเต็มบาทแล้วให้เอาอันนี้เป็นแทนศาสดา แล้วก็ต่อจากนั้นก็ก็เทศเป็นลำดับอันดับลง อันนั้นมาลงมาอีกอานนท์เมื่อมีผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามหลักธรรมวินัยที่เราสั่งสอนไว้แล้วนี้พระอรหันต์ไม่สูญจากโลกนะอานนท์นั่น เด็ดขนาดไหนตรงไหนเด็ดทั้งนั้นนะธรรมพระเจ้าเด็ดทุกอย่างถูกต้องทุกอย่างไม่มีเคลื่อนคลาดคือสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบทุกอย่างแล้ว นี่อย่างนั้นแหละจะว่าไง เราอย่าให้กิเลสมันลากมันลากนะให้ฟังเสียงศาสดาองค์เอกของเราเรามีศาสนาพุทธเวลานี้ศาสนาพุทธจะไม่มีในเมืองไทยแล้วนะมันจะมีแต่ศาสนาเทวทัตเต็มหัวใจของชาวพุทธเรานะ เวลานี้นะมันจะมีอะไรมันจะมีแต่ศาสนาเทวทัตเต็มหัวใจของสัตว์โลกชาวพุทธเรา มันน่าสลดสังเวชนะมองลงไปไหนมันจะดูไม่ได้นะ มันมีแต่เรื่องกิเลสจูงจมูกจูงจมูกดูเราเนี่ยดูที่จมูกเจ้าของอะ มันขาดวิ่งไปสักกี่จมูก